สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมขอท้าวัยรุ่นทุกคนว่าคุณกล้าพอที่จะฟังผมให้จบคลิปนี้หรือเปล่า เหตุผลที่ผมท้าคุณก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดชนิดต่างๆ ที่พวกคุณใช้กันอยู่นี่แหละ แล้วก็บอกว่ามันไม่อันตราย เช่น ยาโปร ยาโรเช่ ยาทรามาดอล และอื่นๆอีกมากมาย หลายคนนะครับ ใช้ยาในกลุ่มนี้เพราะว่าเพื่อนบอก เพื่อนให้ลอง อยากจะเข้ากลุ่ม อยากจะเป็นที่ยอมรับ อยากจะรู้สึกเท่ อยากจะรู้สึกมึนเมา อยากจะมีความสุข แต่ไม่รู้หรอกครับว่า พวกนี้มันคือนรกชัดๆ มีปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว ที่สำคัญครับบางครั้งเนี่ยไม่มีทางที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดจากยาพวกนี้ได้ คุณใช้ไปแล้วเกิดเรื่องขึ้นมา มันก็รักษาไม่หายตลอดชีวิต ถ้าเปิดใจฟังแล้วกล้าพอที่จะฟังก็ฟังต่อให้จบนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าสำหรับผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราต้องคอยดูแลให้ลูกหลานของเราที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น เขาเนี่ยไม่ไปติดในยาพวกนี้นะครับ แน่นอนทุกคนรู้จักกัญชา ทุกคนรู้จักกระท่อมสองตัวนี้เนี่ยก็ใช้กันอย่างแพร่หลายตั้งแต่กัญชามันมีความเสรีขึ้นมา ก็หาได้ง่ายแล้วคนใช้ไปเรื่อยๆก็เกิดปัญหากับร่างกายโดยเฉพาะคนที่ใช้เกินขนาดถูกไหมครับ กระท่อมหาได้ตามหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ก็มีคนเอาไปใช้แล้วก็แน่นอนครับ ส่งผลเสียต่อสมอง แต่ว่ายาวันนี้ที่ผมจะทำให้ทุกคนรู้จักกัน ก็คือยาในกลุ่มที่เรียกว่ายาโปรครับ ยาโปรเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งมาระบาดตอนนี้หรอกครับ มันมีมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วมันก็ทำให้คนเสียชีวิตมาแล้วด้วย ยาโปรเนี่ยคืออะไรนะครับ ยาโปรเนี่ยมันเป็นชื่อของยี่ห้อ มันย่อมาจากยาโปรโคดิลนะครับ โปรโคดิลเนี่ยเป็นชื่อยี่ห้อของยาตัวหนึ่ง ชื่อว่ายาโปรเมทาซีนนะครับ ยาโปรเมทาซีนเนี่ยจริงๆมันเป็นยาในกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีน เอาไว้แก้ไขภูมิแพ้แล้วก็สามารถลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ แต่ตัวมันเองเนี่ยที่วัยรุ่นเอามาใช้ก็เพราะว่า 1. มันทำให้เรามึนเมาได้ มีความรู้สึกล่องลอย มีความสุขนะครับ มึนเมาเหมือนกับเราดื่มเหล้าเข้าไปนี่แหละ แล้วที่สำคัญครับมันมาในรูปแบบของยาน้ำที่มีรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะครับ แล้วก็จะกินเข้าไปได้เรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยยาตัวนี้มันก็มีปัญหาครับ โอเคในทางการแพทย์เรารู้ว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ในการรักษาโรคภูมิแพ้ได้ เอามาใช้ในการรักษาอาการอาเจียนที่มันใช้ยาตัวอื่นรักษาไม่ได้เราก็ใช้ตัวนี้มีนะครับ แต่ว่าผลเสียของมันเยอะนะครับ เยอะมากเลยแหละ ประการแรกนะครับ มันกดระบบประสาทเราได้ ถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆนะครับ มันสามารถที่จะทำให้เราเกิดอาการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะแข็งเกร็งคล้ายๆกับเราเป็นพาร์กินสันนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ บางคนแข็งเกร็งไม่พอ มีอาการที่เคลื่อนไหวผิดปกติ มันเหมือนเป็นซอมบี้ มันเหมือนเป็นปีศาจเหมือนผีที่อยู่ในเกมอะนะครับ แล้วการเคลื่อนไหวบางคนเป็นเงี้ย บิดตัว เราเรียกว่า tardive dyskinesia นะครับ คือบางทีมันบิดทั้งตัวทั้งลิ้น ลิ้นบดบิดอย่างเงี้ย หรือบางคนเป็นลิ้นแข็งๆ พูดแล้วก็ลิ้นเหมือนหรือพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ แล้วไม่หายนะฮะ ภาวะนี้ไม่หายนะ บางคนเนี่ยโชคดีหายได้ แต่กว่าจะหายเนี่ยต้องหยุดยาไปอย่างน้อย 7 เดือนครับ 7 เดือน บางคนก็ไม่หายเลย บางคนดีขึ้น แต่ก็มีอาการพวกนี้หลงเหลือไปตลอดชาติ ทำยังไงก็ไม่หายนะครับ นี่คืออาการในกลุ่มที่เราเรียกว่า extra pyramidal symptoms นะครับ คืออาการที่กล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งแบบนั้น แล้วบางคนเป็นตลอดชีวิตนะ นี่หนึ่งในนั้นนะ ต่อมาเป็นอาการกลุ่มที่เราเรียกว่า neuroleptic malignant syndrome มันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อพวกนี้มันแข็งเกร็งจนกระทั่ง มันมีภาวะที่มีอุณหภูมิในร่างกายสูง กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง แล้วก็นำไปสู่อวัยวะต่างๆ มันตาย กล้ามเนื้อสลาย กล้ามเนื้อตาย แล้วเนี่ยเสียชีวิตได้นะครับ มันยังสามารถมีอาการในกลุ่มที่เราเรียกว่า anticholinergic anticholinergic อาการเป็นยังไง อาการก็จะมีอาการตามัวครับ ปากแห้ง คอแห้ง ท้องผูก ปัสสาวะไม่ออกนะครับ แล้วก็ผิวหนังเนี่ยจะร้อน ที่สำคัญครับ คนไหนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดต้อหินแล้วได้ยาตัวนี้เข้าไปแล้วล่ะก็ มันอาจจะทำให้เกิดต้อหินฉับพลันที่เป็นต้อหินชนิดมุมปิด หรือที่เราเรียกว่าเป็น closed angle glaucoma นะครับ หรือ angle closure glaucoma พวกนี้เป็นภาวะเร่งด่วน ถ้าคุณไม่รักษาทันทีตาบอดเลยครับ ตาบอดเลยนะฮะ แค่นี้หรือเปล่า ไม่ มีอีก มีอีกนะครับ มันสามารถทำให้ความดันตกได้ครับ บางคนจะยืนก็ยืนไม่ไหวเลย ไม่ใช่เพราะว่าเมาหรือมึนนะฮะ เพราะว่าความดันมันตก ยืนขึ้นมาปุ๊บความดันตกทันทีคุณล้มลงไปเลย ทำให้คนที่มันเสพแบบนี้มากๆเนี่ย ได้แต่นอนครับ นอนกับนั่ง ลุกขึ้นมาไม่ได้ ลุกแล้วมันเวียนหัวมาก หรือเมามาก ลุกยืนแล้วก็ล้มกระแทกไปเลยก็ได้นะครับ อันเนี้ยเราจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า orthostatic hypotension orthostatic ก็คือเวลาที่เราลุกยืนขึ้นมาเนี่ยความดันมันจะตกนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอันตรายอย่างหนึ่ง เหตุผลที่มันเกิดอย่างนี้ได้ในทางการแพทย์ เพราะว่ามันไปบล็อกตัวรับตัวหนึ่งเราเรียกว่า alpha 1 receptor นะครับ ถ้าโดนบล็อกแล้วเนี่ยความดันเลือดมันจะตกได้ นี่คือยาโปรโคดิลหรือโปรเมทาซีน แต่ไม่จบแค่นั้นครับ วัยรุ่นเนี่ยเขามักจะเอามันไปผสมกับอย่างอื่น เพื่อความมึนเมาที่มันมากกว่านั้นนะครับ เช่นอะไรล่ะ ยาตัวหนึ่งชื่อว่าทรามาดอลนะครับ มันเป็นเม็ดแคปซูลสีเขียวเหลือง สมัยก่อนก็เลยเรียกว่ายาแท็กซี่ เพราะว่ามันสีเขียวเหลืองเหมือนรถแท็กซี่ แล้วยาทรามาดอลเนี่ยมันเป็นคล้ายๆอนุพันธ์ของฝิ่นนะครับ มันไม่ได้รุนแรงไม่มีฤทธิ์รุนแรงเท่ากับมอร์ฟีนก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมีอันตรายในตัวมันเองนะครับ ยาตัวนี้เนี่ย เวลากินเข้าไปนะครับ มันจะมีอาการง่วงมึนเมา มีความสุข ถ้าผสมกับไอยาโปรโคดิลเมื่อกี้เนี่ยก็จะฤทธิ์แรงเป็นหลายเท่านะครับ โดยทั่วไปยาทรามาดอลเราเอามาใช้ในการรักษาอาการปวดนะครับ เช่นเราผ่าตัดมาเรากินทรามาดอลนะแต่ส่วนใหญ่เราจะให้กินในคนที่อายุเยอะ เราจะห้ามให้ในคนอายุน้อยเด็ดขาดเพราะจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาอะไรบ้างนะ ยาตัวนี้เนี่ยสมัยแรก ๆที่มันออกมานะครับ ก็จะเป็นยาที่หลายคนคิดว่ามันไม่ติด แต่มันติดได้ครับ มันติดได้เลยแหละนะฮะ แล้วยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาในกลุ่มที่อันตรายมากๆ ถามว่าอันตรายยังไง ข้อแรกครับ กินเยอะมันทำให้ชักได้ ชักเนี่ยตายได้นะครับ สมมุติว่าคุณข้ามถนนแล้วคุณชักกลางถนนเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ นะรถชน ถ้าคุณไปตรงสะพานแล้วเมาอยู่ตรงนั้นชักแล้วเป็นไงครับ ตกสะพานใช่ไหมฮะ ขับรถแล้วเมาอยู่เป็นไงครับ ชน ถูกไหม อันนี้คือหนึ่งอย่างนะชักนะครับ อันต่อมามันทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ครับ เต้นผิดปกติก็คือ อาจจะใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว แต่บางคนเสียชีวิตเพราะว่าปัญหานี้ครับ นอกเหนือจากนี้มันยังทำให้เกิดภาวะหนึ่งขึ้นมาได้ก็คือ serotonin syndrome และภาวะนี้ถึงตายนะฮะ อาการเป็นยังไง อาการ serotonin syndrome เนี่ยจะมีไข้นะครับ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีการกระตุก อย่างเงี้ยนะครับ ถ้า เราไปจับมือของคนพวกนี้แล้วหักเข้าเงี้ยนะฮะ จะเกิดแบบนี้ขึ้นมา เวลาที่เราปล่อย นะเรียกว่า clonus ที่ขาก็จะมีนะครับ แล้วถ้าเราไปเคาะ reflex เหมือนปกติที่เราเคยเห็นหมอเขาเคาะตรงเข่าแล้วขามันเตะออกมาเนี่ย มันเคาะที่อื่นก็ได้นะครับ เคาะแล้วจะมี reflex ที่มันเร็ว เช่นปกติผมเคาะตรงนี้ reflex ก็อาจจะแบบ อย่างเงี้ยนะฮะ แต่คนพวกนี้ มันเด้งเร็วมากเลยนะฮะ คือ reflex มันจะเร็วกว่าปกติ แล้วภาวะนี้ที่ถ้ารักษาไม่ทันนะครับ ก็ลาโลกครับ ลาโลกเลย ทำอะไรกับมันไม่ได้ด้วยนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่น่ากังวล ไม่จบเพียงแค่นั้น มันสามารถทำให้เกิดภาวะโซเดียม ต่ำรุนแรงในร่างกายได้ แล้วโซเดียมต่ำมันไม่ดียังไง นะครับ โซเดียมต่ำเนี่ยมันก็ทำให้เราชักได้เหมือนกัน ทำให้เรามึนงงได้ นะครับ ตัวยามันเองก็ทำให้เราสมองมีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าโซเดียมต่ำเนี่ยยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับ โซเดียมต่ำในร่างกายจะเกิดภาวะหนึ่งเราเรียกว่า น้ำเป็นพิษหรือ water toxicity เพราะว่า เวลาโซเดียมในเลือดเรามันต่ำมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้โซเดียมกลับมาสูงเหมือนเดิม มันก็จะไป เอา เอาน้ำจากในตัวเลือดเนี่ย ไปที่อื่นเพื่อที่จะทำให้ความเข้มข้นของเลือดมันสูงขึ้นก็คือความเข้มข้นของโซเดียมจะได้สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ทีนี้อวัยวะที่มันไวมากๆต่อการเปลี่ยนแปลงน้ำก็คือสมองของเรานะครับตอนนั้นเนี่ยน้ำในเลือดมันจะเข้าไปในสมองหมดเลย เพราะว่าสมอง เนี่ยจะมีความเข้มข้นของโซเดียมสูงกว่าในเลือดในขณะนี้น้ำมันเลย ไหลเข้าไปในสมองหมดเกิดอะไรครับ สมองบวมชักแล้วก็ถ้ารักษาไม่ทันเสียชีวิตครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เรารักษาอาการเจ็บปวดเราให้ยาทรามาดอลพวกนี้นะครับ เราก็มักจะให้กินแค่1เม็ดนะครับ2เวลา3เวลาอย่างเงี้ยนะครับแค่นั้นเองแล้วอาการ ถ้าเกิดว่าคุณกินเข้าไปเม็ดนึงเนี่ยบางคนไวมากๆก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มึนเมาง่วงนอน แต่คุณรู้ไหมครับว่าวัยรุ่นที่เขาเอาไปกินเป็น ยาเสพติดแบบเป็นให้มันมึนเมาเขากินก็ไปกี่เม็ด20 เม็ด30 เม็ด40 เม็ดในคราวเดียวกันเลยแหละ เขาก็จะเอาโปรโคดิลที่มันเป็นน้ำเนี่ยหรืออาจจะเติมน้ำอัดลมเติมเหล้าเติมอะไรเข้าไปในนั้นเติมกระท่อมเข้าไปในนั้นนะครับแล้วก็เอาไอ้แคปซูลทรามาดอลเนี่ยแกะ แล้วก็เทลงไปในเนี่ย เยอะเลยแล้วก็ดื่ม นั่นแหละ มันอันตรายขนาดนั้น นะครับเพราะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นหมอมาตั้งนาน เราเคยเห็นคนกินทรามาดอลนะแต่เราไม่เคยเจอคนที่เขาชักเราไม่เคยเจอคนที่เขาเกิดซีโรโทนินซินโดรมขึ้นมาเลยสักคน นั่นก็เพราะว่าคุณใช้ในขนาดที่หมอทั่วไปจะจ่ายให้คนไข้ครับแต่คนที่เขาเอาไปใช้ผิดวิธีเนี่ยเขาแกะออกไปหมดแล้วก็กินโน่นเลย 20-30 เม็ด40 เม็ดอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่เกิดผลข้างเคียงได้ยังไงล่ะครับ อ่ะ ยา2ตัวเนี้ย ถามว่าแล้ว ทำไมมันมีเหตุผลทำไมต้องรู้ข้อแรกนะครับมันหาง่าย มันระบาดถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานของรัฐเนี่ยออกมาควบคุมไม่ให้ขายเกินจำนวนแล้วก็ต้องมีการดูประวัติให้ชัดเจนถึงจะขายได้แต่มันก็มีคนลักลอบขายได้อยู่ดีครับ ที่สำคัญอะไรรู้ไหมฮะ สมมุติว่าคุณไปปาร์ตี้แล้วกินไอ้2ตัวนี้เข้าไปนะฮะ คุณตรวจฉี่ไม่เจอนะครับ ตรวจไม่เจอนะ โปรโคดิลเนี่ยตรวจไม่เจอนะครับ เมาแล้วก็ตรวจไม่เจอแล้ว ถ้าได้ใจอย่าเลยสิครับไม่ต้องกลัวเรื่องฉี่ม่วงอีกต่อไปแล้ว ถูกไหมฮะดังนั้นวัยรุ่นก็จะมาใช้ตรงนี้ได้เยอะนะครับ แล้วบางคนก็แน่นอนผสมกระท่อมผสมกัญชาเข้าไปคราวนี้ก็มั่วเลย แต่ว่ายาก็ไม่หยุดแค่นี้ครับผมอยากจะให้ทุกคนมารู้จักยาแล้วก็คำศัพท์ของยา ในหมู่วัยรุ่นตัวอื่นๆด้วย ตัวแรกครับ B5 หรือ B5 นะครับ B5 เนี่ยมันย่อมาจากมันเป็นชื่อเต็มของยาตัวหนึ่งชื่อ Benzhexol นะครับ Benzhexol เนี่ยคืออีกชื่อหนึ่งคือ Trihexyphenidyl นะครับตัวนี้หลายคนที่เป็นหมอจะรู้จักนะครับ Trihexyphenidyl เนี่ย มันเป็นยาที่เราเอามาใช้แก้ไขภาวะ ไอ้เมื่อกี้นี่แหละตัวแข็งอ่ะนะครับภาวะตัวแข็งที่เราเรียกว่า extra pyramidal symptom นะครับ โดยทั่วไปถ้าเรากินยากลุ่มพวก ยาจิตเวชบางตัวเนี่ย มันจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องไอ้ตัวแข็งแล้วก็ใช้ยาในกลุ่ม trihexyphenidyl ในการแก้ไขได้นะครับแต่ วัยรุ่นก็เอามาใช้มั่วๆอย่างนั้นแหละครับก็คือมันเมาได้จากยาตัวนี้นะครับ แล้วผลข้างเคียงของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ โดยทั่วไปในทางการแพทย์เราก็ให้กันนิดเดียวถูกไหมแต่ว่าเวลาที่วัยรุ่นเขาใช้เขาจะเมาเนี่ยเขาใช้มหาศาลเลยครับให้มันเมามากๆแล้วเมาพวกเนี้ยเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้นะครับ Benzhexol นี่คือ B5 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวซึ่งอาจจะมีการใช้ผิดได้แล้วที่สำคัญครับมันตรวจไม่เจอในปัสสาวะเหมือนกับ ที่เขาใช้กันทั่วไป นะครับ ตรวจปัสสาวะไม่เจอของพวกนี้หรอกครับเพราะว่าชุดตรวจปัสสาวะโดยทั่วไปไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตรวจเจอตัวนี้ครับมันต้องเป็นการตรวจพิเศษถึงจะเจอเท่านั้น นะฮะการตรวจพิเศษเช่นพวกโครมาโตกราฟีพวกนี้สามารถตรวจได้นะครับหรือ mass spec เนี่ยครับ mass spectrometry พวกนี้สามารถตรวจได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่การตรวจทั่วไปที่เราทำกันดังนั้นโอกาสจะเจอยาพวกนี้จึงไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอันเนี้ย ชื่อมันแปลกดีชื่อยาโรเซ่หรือยาโรเช่ ครับถ้าใครเคยได้ยินยาโรเช่เนี่ยมันหมายถึงยาในกลุ่มยาเบนโซไดซิปีนหรือยานอนหลับทั้งหมดเลย นะครับเช่น ยาไดอะซีแปมนะหรือแวเลียมหรือบางคนก็จะเรียก D10 หรือ D10 นะครับ ยา โคลนาซีแปมนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือริโวทริลเป็นชื่อการค้ายา ฟลูไนตราซีแปมหรือโรฮิปนอลนะฮะ ยาไมดาโซแลมหรือดอมิคุมนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเป็นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าเบนโซไดซีปีนเป็นยานอนหลับอย่างหนึ่งที่เราใช้กันแล้วมันติดได้ด้วยนะครับยาในกลุ่มนี้ เขาจะเรียกว่ายาโรเช่ เหตุผลที่เขาเรียกว่ายาโรเช่เพราะว่า บริษัทที่เขาผลิตยาในกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ย คือบริษัทโรชครับโรชคือชื่อของบริษัทยาแต่ว่าวัยรุ่นเขาอ่านไม่ออกเขาเลยอ่านว่าเป็นโรเช่บางคนก็อ่านว่าโรเซ่แต่จริงๆคือบริษัทยาโรชเขาผลิตยาในกลุ่มพวกนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ยาในกลุ่มพวกนี้ ส่วนหนึ่งโชคดีเพราะว่ามัน ไม่มีขายทั่วไปจะต้องไปซื้อในสถานพยาบาลเท่านั้นแต่ก็แน่นอนครับมีคนแอบซื้อออกมาเพื่อเอาไปขายต่อหรือบางคนก็ไปหลอกหมอเพื่อให้ได้ยาพวกนี้มานะครับยาพวกนี้มันมีฤทธิ์เหมือนเหล้าครับเหล้าแห้งเราดีๆนี่แหละนะครับก็จะมึนเมา นะ ดังนั้นพวกนี้ก็คือเป็นคำศัพท์ทั้งด้านยาที่วัยรุ่นเขาติดกันเป็นประจำนะครับแล้วผมก็ต้องขอบอกเลยครับว่า เวลาที่ เรามีลูกหลานเนี่ย แล้วเขาได้ยาแก้แพ้เป็นขวดน้ำมาขวดหนึ่ง โดยที่ไม่มีอาการแพ้คุณต้องสงสัยแหละ ว่ามีไปทำอะไร วัยรุ่นทำไมต้องกินยาแก้แพ้เป็นน้ำทำไมไม่กินเป็นเม็ด เนี่ยคือยาโปรโคดิลหรือโปรเมทาซีนเมื่อตะกี้ที่เราบอก คุณต้องระวังแล้ว นะ วัยรุ่นเขาจะไปใช้ยาพวกนี้เพราะว่าอะไร ผมกับทุกคนเคยผ่านช่วงวัยรุ่นมารู้อยู่แล้วครับว่าอยากลอง อยากเข้ากลุ่มอยากเท่ใช้แล้วมันเท่ใช้แล้วมันมีความสุขเพื่อนเขาใช้กันเราอยากจะเข้ากลุ่มก็ต้องไปใช้กับเขา ไม่งั้นมันก็ไม่ให้เราเข้ากลุ่ม นะครับ แล้วก็จะโดนท้าว่าเฮ้ยกล้าหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่าคุณแน่จริงที่จะไม่ใช้ยาพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าคุณป๊อต นะ อยากจะเป็นคนป๊อตที่ใช้ยาหรืออยากจะเป็นคนกล้าเพียงพอแน่เพียงพอที่จะไม่ใช้ยาพวกนี้ นะครับ คุณค่าของตัวคุณของตัวน้องๆเนี่ย มากกว่าที่เพื่อนเขาประเมินไว้ซะอีกเพื่อนพวกนี้นะฮะ เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเขาไม่มาสนใจคุณหรอกเขาทิ้งคุณแหละปล่อยให้คุณแย่ไปอยู่คนเดียว แล้วถ้าเกิดคุณใช้ยาพวกนี้แล้วชักขึ้นมาถามว่าเพื่อนช่วยอะไรได้หรือเปล่า ไม่ได้หรอกแค่ตกใจ แค่นั้นเอง แล้วบางคนเนี่ยใช้ยาพวกนี้แล้วมีผลระยะยาวนะ อย่างที่เมื่อกี้บอกเคลื่อนไหวผิดปกติลิ้นแข็ง แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดชาติอ่ะไม่หายไม่มีทางรักษาด้วย เอางั้นเหรอ ใช่ไหมฮะ ยาพวกนี้บางคนใช้ไปนานๆเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะ วัยรุ่นเป็นวัยที่ เริ่มรู้จักเพศสัมพันธ์และถ้าเสื่อมเป็นไงครับ ก็ อาจจะแย่ไปเลยก็ได้เนาะ แล้วมันแก้ไม่ได้เลยนะครับพวกนี้ นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องมารู้จักกับพวกยาชนิดต่างๆอย่าใช้ผิดประเภทนะครับผมก็เคยเป็นเด็กมาก่อน เคยรู้ว่าไอ้ของพวกนี้สมัยเด็กๆเนี่ย เวลาผู้ใหญ่มาเล่าให้ฟังนะไม่มีใครเชื่อฟังใครฟัง บอกว่าถ้าแน่จริง ก็ต้อง ไม่ทำตามผู้ใหญ่ ก็ต้อง ค้านผู้ใหญ่ ก็ต้องแอบทำแอบทำได้ยิ่งทำได้ผู้ใหญ่จะไม่ได้เท่ แต่โตมาเนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วครับว่าไอ้ที่บอกว่าเท่ มันโดนหลอกทั้งนั้นแหละ ที่บอกว่าแน่จริงสรุปจริงๆคือป๊อตไม่แน่จริง ปอดแหกอ่ะเป็นวัยรุ่นปอดแหกอ่ะถึงต้องทำตามคนอื่นเขา ถ้าวัยรุ่นที่เก่งแล้วแน่จริงกล้าจริงนะครับมันจะต้องทำตามตัวเอง ตัวเองจะต้องเป็นผู้นำเทรนด์ ตัวเองจะต้องไม่ไปทำตามคนอื่นเขาไม่ไปเป็นทาสของคนอื่นเขาคุณจะต้องเป็นคนที่เด่นดังสร้างคุณค่าได้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับถึงจะเรียกว่าวัยรุ่นที่แน่จริงกล้าจริงแล้วเก่งจริงๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟังผมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่น คุณจะเป็นครอบครัวที่มีลูกมีหลานที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น คุณก็จะได้ตามเขาทัน แล้วก็เข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับ ยาเสพติดพวกนี้มันมักจะไม่ได้มาเดี่ยวๆ มันมักจะมีการผสมหลายๆตัว ทำให้เวลาป่วยขึ้นมามาเจอหมอเนี่ยมันรักษายาก แล้วเราก็บอกไม่ได้ด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะหายหรือเปล่า จะดีหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องฝากให้หลายๆฝ่ายเนี่ยคอยดูแลเรื่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเยาวชน คุณรู้อะไรไหม ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เดี๋ยวสักพักเนี่ยผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าชนชั้นทำงานมันจะไม่ค่อยมี แล้วถ้าชนชั้นทำงานคือวัยรุ่นที่จะโตมาเป็นชนชั้นทำงาน เป็นไงใช้ยาพวกนี้สมองเสียหมดเลย ก็ไม่มีคุณภาพของคนที่ทำงาน สังคมเราก็อยู่ไม่ได้ครับ คุณโตมาก็แย่ ครอบครัวก็ไม่มีใครดูแล แล้วถ้าเกิดตัวคุณเองใช้ยาจนกระทั่งมันมีผลเสียต่อร่างกายระยะยาว แทนที่คุณจะดูแลเขา เขาก็ต้องมาดูแลคุณ แล้วถ้าเกิดเขาแก่แล้วเขาดูแลคุณไม่ได้ เป็นไง ก็คุณก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยที่ไม่มีใครดูแล ทำอะไรก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาก็ลุกไม่ไหว ได้แค่นั้นเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ เพราะว่าน้องเป็นคนที่กล้าพอแน่พอ แล้วก็จะได้รู้เท่าทันกลโกงนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาหลอกเรา แล้ววันนี้ความรู้พวกนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน เพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งจริง แน่จริง กล้าจริง แล้วจะต้องทำให้ตัวเองเป็นผู้นำเทรนด์ ไม่ได้เป็นผู้ตามเทรนด์ ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นทาสของยาพวกนี้นะครับ โอเค วันนี้ให้เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ